สวัสดีครับลูกๆนักเรียนกระแชงวิทยาทุกคนครับ ในโอกาสสัปดาห์ห้องสมุดนะครับ แล้วก็เป็นสัปดาห์ส่งเสริมการอ่านหนังสือของนักเรียนนะครับ ในวันนี้นะครับผอ.ก็มีโอกาสได้มารีวิวหนังสือซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับในการดำเนินชีวิต ในการพัฒนาชีวิตของเรานะครับ หนังสือคือบ่อเกิดแห่งความสำเร็จนะถ้าว่าไปแล้วถ้าใครรู้จักประวัติของผอ.ผอ.นี่เติบโตมาจากหนังสือนะครับเพราะเรียนกศน.มาจะเป็นแหล่งที่ให้ความรู้ที่สำคัญนะครับ เราก็จะเรียนจะอ่านหนังสือเองนะครับ แล้วก็ศึกษาด้วยตนเองนะครับ วันนี้รีวิวหนังสือก็แล้วกันนะครับหนังสือชุดแรกนะครับ ชื่อหนังสือมีหลายเล่มนะครับ แต่เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ชื่อว่าแก๊งซ่าท้าทดลอง เป็นหนังสือออกในแนววิทยาศาสตร์ เหมาะสำหรับเด็กๆม.ต้นนะครับนะหรือไม่ก็ประถมนะครับ ในชุดของเขาก็จะมีหลากหลายเล่มก็อย่างคณิตศาสตร์แฟนตาซีพวกนี้จะสอดแทรกความรู้นะครับที่เป็นความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษหรือรายวิชาอื่นๆนะครับส่วนหนังสือเล่ม2นะครับขยับขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะครับ ชื่อหนังสือว่า Good Luck แปลว่าโชคดีนะครับ ในหนังสือเล่มนี้เขาเขียนถึงบางคนอาจจะโชคร้ายนะครับ โชคร้ายในความโชคดี เช่น บางคนเกิดมากำพร้าพ่อแม่ไม่มีเงินนะครับ แต่มีความโชคดีก็คือว่าไม่มีใครมาอุ้มชูเรา เราดูแลตัวเอง เราให้กำลังใจตัวเอง สร้างความสุขให้ตัวเอง สร้างชีวิตเองนะครับ หนังสือชุดที่ 3 ที่แนะนำให้อ่าน ความจริงเป็นหนังสือที่ผอ.ซื้อนานมากแล้วตั้งแต่ปี 2548 อ่านมาหลายรอบนะครับ อ่านทุกรอบก็มีความรู้สึกภูมิใจนะของกับคนเขียนหนังสือเล่มนี้เขียนได้ดีมากนะครับ เป็นหนังสือในแนวของการพัฒนาชีวิต คนเขียนชื่อโทคุดะโทราโอะเป็นนักแต่งของชาวญี่ปุ่นนะครับนะหนังสือถัดมานะครับ ออกแนวของคนที่ชอบกีฬานิดนึงเป็นประวัตินะครับ และความใฝ่ฝันของคุณเกียรติศักดิ์เสนาเมือง ทุกคนก็คงรู้จักดี เขาเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทย แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น <coughs> โค้ชฟุตบอลของประเทศเวียดนามนะครับ อันนี้ก็มีหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ น่าอ่านนะครับ แล้วก็ชุดนี้ชุดสุดท้ายนะครับ ชุดสุดท้ายที่จะรีวิวเป็นหนังสือที่ สอนเรื่องการเงินที่อยากแนะนำให้ลูกๆทุกคนได้อ่าน ไม่มีสอนในโรงเรียน เรื่องการเงินไม่มีสอนในโรงเรียน เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จะบอกวิธีการบอกแนวทาง เป็นหนังสือที่ได้รับการขนานนามว่าสุดยอดทางการเงิน สมควรจะได้อ่านทุกเพศทุกวัย แล้วคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้ก็ประสบความสำเร็จมาหลายคนแล้วนะครับพอก็อ่านหนังสือเล่มนี้หลายรอบแล้วด้วย นักเรียนอ่านแล้วนักเรียนก็จะมีความรู้ทางด้านการเงินนะที่แตกต่างจาก สิ่งที่เคยเรียนรู้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ นอกจากนั้นยังมีอีกหลายเล่มนะครับ ก็ต้อง ใช้เวลานิดนึงนะครับนะ สุดยอดของความคิดของคนนะครับ รวมความคิด ของ ผู้ประสบความสำเร็จระดับโลกแจ็คมานะครับ กินอยู่อย่างวิกรม อายุน้อยรวยพันล้านนะครับ หนังสือทั้งหมดเป็นแค่ตัวอย่างที่มารีวิวในวันนี้ยังมีหนังสือที่น่าอ่านอีกหลายเรื่องในชีวิตประจำวันของเรา เราสามารถดูได้จาก YouTube เขาจะมีการรีวิวหนังสือ เราสามารถศึกษาได้จาก Google ซึ่ง รวบรวมหนังสือที่สำคัญสำคัญให้พวกเราได้อ่านนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนได้อ่านหนังสืออย่างมีความสุข ใช้หนังสือเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างความสำเร็จในชีวิตครับ สวัสดีครับ